เออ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  ทำอะไรนั่นทำ คันขาอีกแล้ว เอาทำไมมันคันไปทั่วทีบทั่วแดนแท้นี่ ฮะ คันหูและคันขาด้วย เอา จะทำยังไงนี่ ถ้าคันปากเนี่ย เขาบอกว่าจะได้กินอาหารอร่อยอร่อยอันที่ถูกใจนะแม่ขัน เออโอ้ก็จริงๆด้วย <laughs> คันปากจริงๆด้วย <laughs> นั่นไงนั่นไงคันปากจริงๆด้วย
จากกันเอาไว้แต่ห่มเพราะว่าแม่ขันเพิ่นบ่ห่มแล้วสวัสดีค่ะ
แม่ขันไม่ห่มแล้ว มันร้อน
มันร้อนแล้ว
อากาศร้อนแล้ว พอตอนกลางคืนนี่เย็นสบาย เราก็เลยจะตัดแยกชิ้นส่วนออกมา โอ้ยมันได้ประโยชน์แบบนี้เองเนาะ ขอบพระคุณแม่เวฟมากๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับ พังขันเงิน ในช่วงพัก กลางวัน โอ้ยได้ยินเสียงคุณพ่อแล้วก็มาเลยสิครับท่าน ว่าจังไหนเจ๊ มีข้าวให้กินด้วยนะครับ ช่วงพักช่วงกลางวัน วันนี้นะครับแม่ขันก็อื้อหือดูครับ อิ่มจังเลยครับ เมื่อเช้านี้โอ้โห ของกินมีเพียบเลยแม่ขันของเรา ของกินมีเพียบเลย โอ้โหกินดีแท้กินดีแท้นอ เวลาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะกินกันนะ ออกมาอย่างนี้เนี่ยกินดีเหลือเกิน ที่อยู่ในหมู่บ้านคุณแม่ให้แล้วไม่ค่อยกินนะคะ อืม ชอบแกล้ง เมื่อเช้านี้อ้อยก็มีกล้วยก็มีข้าวก็มีครับแม่ขันกินจนท้องตึงเลยเมื่อเช้า มาพักก็ นี่ครับอาหารการกินช่วงพักนะครับ คือมีหญ้าในหัวคะนานี่ฮะ ก็จะเป็นหญ้าแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะมันเป็น หญ้าที่แม่ขันเคยกินอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ทำไมล่ะคะ มาออดอ้อนเอาอะไรอีกอ่ะ หืม ออดอ้อนเอาอะไรอีก ฮะ อ้อนเอาอะไร ฮะ อยากได้อะไรอีก หืม เอาอะไรจ้าคนสวย ก็ มีร่มมีเงา ตามหัวคะนานี่เพียบนะครับ เออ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  ทำอะไรนั่นทำอะไรนั่น คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายใช่ไหม คันขาอีกแล้ว เอาทำไมมันคันไปทั่วทีบทั่วแดนแท้นี่ ฮะ คันหูและคันขาด้วย เอา จะทำยังไงนี่ เอาคันคออีกแล้ว แล้วคันตรงไหนมั่ง อ้าว คันขาฝั่งนู้นอีก เอาถูสิเกาสิ เอาจะดูสิว่าจะคันตรงไหนอีกเอาบอกมา เสียงคางครับ คันตรงไหนก็เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ <laughs> คันคอครับคันคอ อ่ะคันคอ คันปากไหม ถ้า ถ้าคันปากเนี่ย เขาบอกว่าจะได้กินอาหารอร่อยอร่อยอันที่ถูกใจนะแม่คัน เออโอ้ก็จริงๆด้วย <laughs> คันปากจริงๆด้วย <laughs> นั่นไงนั่นไงคันปากจริงๆด้วย สงสัยแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ควานหลายก็เตรียมพร้อมนะ เตรียม ผลไม้นะฮะเป็นกล้วย แล้วก็ผลไม้ให้ไว้ให้แม่ขันกินตอน ตอนค่ำนะฮะ เก็บไว้กินตอนค่ำนะครับตอนที่เราไลฟ์นะครับ เป็นผลไม้ของคุณแม่ คุณแม่แหม่มนอร์เวย์นะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แซ่บไหม นี่ครับสถานที่ของเรา ที่ลงพักนะครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือ ช่วงตอนกลางคืนมันจะมีหมอกหน่อยเราก็เอาเต็นท์ลงลงมากางนะฮะ เอาแม่ควานทำอะไร ไปดูแม่ควานทำอะไร ทำไมตัดชุดบ่แม่ควาน
ตัดห่มออกจากกัน เอาไว้แต่ห่มเพราะว่าแม่ขันเพิ่นบ่ห่มแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่ขันไม่ห่มแล้ว มันร้อน
มันร้อนแล้ว
อากาศร้อนแล้ว พอตอนกลางคืนนี่เย็นสบาย เราก็เลยจะตัดแยกชิ้นส่วนออกมา โอ้ยมันได้ประโยชน์แบบนี้เองเนาะ ขอบพระคุณแม่เวฟมากๆเลย นี่ครับ ลูกสาวไม่ห่มแล้ว ตอนนี้คุณแม่จะห่มบ่
คุณแม่จะห่มแล้วค่ะ
โอ้โห คุณแม่ยังหนาวอยู่บ่
<laughs> ห่มตลอดจ้ะห่มตลอด
โอ้ คุณแม่ห่มตลอดเลย
ค่ะ
โอ้โห แล้วตาคนก็มีไม่ห่มบ่
บ่ห่มบ่อุ่น
มันไม่อุ่น โอ้ ผ้าห่มมันเก่าแล้วเนาะ
อืม
มันก็เลยไม่อุ่น
อืม
ถ้าได้ผ้าห่มใหม่ๆแบบนี้มันอุ่นดี
แม่น
จะซักใหม่หรอ
ซักไว้แล้วแต่สิไปซักอีกอยู่
อ๋อ จะไปซักอีก
อืม
โอเค อือหือ ขอบพระคุณแม่เวฟนะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลย ที่เมตตาแม่ขันเงิน นี่เหลือช้างที่เขาหยุดใส่หยุดใช้แล้ว พ่อควานแม่ควานก็เก็บเอาไว้ใช้เองเนาะ เออ มันดีอย่างนี้นี่เอง นี่ห่มผ้าห่มแม่ขันจะได้เฮงๆ จะได้โชคจะได้ลาภเนาะ <laughs> ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาบ้านพังขันเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนและก็น้ำใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคะแนนนะครับที่เมตตาบ้านพังขันเงินของเราอิ่มแล้วบ่ยืนหลับแล้วบ่ถ้าอิ่มก็ยืนหลับอือหือไม่นอนบ่วันนี้ วันนี้คงจะไม่นอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้มันเป็นที่โล่ง อยู่ใกล้พ่อควานแม่ควานแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนบ้างนะครับกินต่อ นี่ถ้าบ้านควานหลายเขาเรียกอ่าหญ้าแซงเนาะหญ้าแฝกนี่มันเป็นหญ้าแฝกนะครับช้างเขาก็กินนะครับเป็นหญ้าแฝกช้างเขาก็กินแบบสบายๆ
ที่บ้านนี่หยังนี่ล่ะบ้านนี่ล่ะพิมพ์ของหามึง
ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา แล้วคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรา อย่าลืมนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อขอบพระคุณมากๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม จ้าหน่อยจ้าหน่อย จ้าจ๋าก่อน จ้าก่อน เสียงไม่ได้อะ จ้าจ๋าด้วย เออจ้าจ๋าด้วยบ๊ายบาย